เอาละฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมนะ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Pokémon GO นะ ไม่ได้แฮ็กด้วยแล้วก็ไม่ได้อะไรด้วยนะครับผม ซึ่งได้เปิดตัวตอนไหนไม่รู้นะครับผมตื่นขึ้นมามันก็มีแอปให้ผมโหลดแล้วนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่ามันตั้งแต่เมื่อวานหรือว่าวันนี้เพราะว่ายอดวิวนั้นถึง ห้าสิบ ล้านเลยนะครับ ตื่นขึ้นมาใน Play Store นะ ส่วน App Store ผมไม่รู้ผมไม่ได้ใช้ iPhone โอเคนะครับ Pokémon GO ก็ได้มาเปิดตัวในไทยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็อาจจะแหลกๆนิดหนึ่งนะครับ อ่า ช่างแม่ง <laughs> นะครับ เอ่อ ตอนนี้โปเกมอนผมเก็บ <laughs> จับได้แล้วสี่ตัวนะผมตื่นเต้นมากห้าตัวนี่หว่าเออ ไม่นับตัวเริ่มต้นแล้วกันชัมมาเดอร์เนี่ย ไม่นับไม่นับไม่นับ โอเค ผมก็จับได้แล้วทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ไม่นับตัวเริ่มต้น อ่า ที่ผมใช้อยู่ชมพูชมพูนี่คือเป็นที่ทำมาไว้เรียกพวกโปเกมอนมาใกล้ๆเรานะครับ โอเค นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ที่มาเข้าคลิปเนี่ย คือมันจะมาบอกว่าโปเกมอนอะโกอะเข้าไทยแล้วโว้ย เมื่อคืนมั้งคงเข้าเมื่อคืนมั้งผมเมื่อคืนมันยังไม่มีนี่อ่าโอเค เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ Goodbye see you again ครับ บ๊ายบายครับผม Pokémon GO มาแล้ว มาแข่งจับกันเถอะ